ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราไม่มาเล่น arena ไม่มาทำอะไรให้ดูทั้งนั้น ไม่มาบอกข้อมูลอะไรทั้งนั้นเลย เราจะมาสุ่มแหลกนะครับผมที่ผมได้ดองมานะครับสามร้อยอันนั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้โซสีส้มหรือเปล่านะครับบอกไว้เลยว่าต้องมาสักชิ้นสองชิ้นเหรอวะ ซึ่งผมขอภาวนาให้ได้สักสามขึ้นละกันเนาะเพราะถ้าได้สามลงมาผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกลือไปนะครับก็ขอเยอะๆละกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้โซผมก็มีเยอะแล้วพอสมควรนะครับก็ไม่น่าจะใช้อะไรมากมายก็เลยเก็บไว้เยอะมากๆนะครับสามร้อยชิ้นเลยนะฮะซึ่งเราจะมาสุ่มแหลกแหวกกระจายแน่นอนเพราะตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับผมหนึ่งร้อยครั้งได้คัมภีร์นะครับผมไปเลยนะครับฟรีๆหนึ่งเล่มนะฮะนี่ครับผมมาดูกันได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีของปรับปลายเต็มไปหมดเลยซึ่งคุ้มกับการลงทุนตอนนี้มากๆเลยนะครับมาเริ่มกันเลยละกันนะ ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับขอคนละหนึ่ง subscribe ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนนำคลิปนะครับแล้วก็ภาวนาให้ผมไม่เกลือด้วยละกันนะครับขอสุ่มธรรมดาไปก่อนละกันนะครับหนึ่งครั้งนะฮะของฟรี กดไปออกมาเป็นปุ๊บเป็นอันนี้ไม่สนใจละต่อไปครับผมสิบครั้งแรกเริ่มไปเลยครับผมเราจะกดแบบชิวๆเลยนะฮะกดไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับถ้ามีโซสีทองเราก็จะหยุดแล้วก็ stop แล้วก็อวดหน่อยละกันนะฮะว่าเราดวงดีแต่ถ้ามาตอนที่แบบสองร้อยขึ้นไปนี่ผมก็ว่าน่าจะดวงเกลือแล้วนะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็ครั้งที่สามสิบไปละคอมผมอาจจะกระตุกนิดนึงนะทุกคนนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเล่นเซิร์ฟ global ทีไรมันกระตุกทุกทีเลยนะต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเซิร์ฟไทยไม่เคยเป็นเลยนะทุกคนโอเคกดไปเลยครับผมเพราะว่าตอนกดมันชอบ delay นะฮะต้องขออภัยจริงๆนะฮะถ้ามันดูแล้วขัดตานะฮะ ไปครับผมกดแบบชิวๆไปเลยละกันเนาะชิวๆนะครับชิวๆไปชิวๆแล้วก็ชิวๆแล้วก็เกลือแบบชิวๆไปด้วยโอ้โหมาหน่อยลูกมาหน่อยมาหน่อยเถอะโอ้โห มันเงียบจังวะ มันเงียบเงียบจังวะ มาหน่อยเถอะป้าปั๊บปั๊บโอเค ครั้งที่แปดสิบนะครับได้โซทะลึงตามาแล้วนะครับผมก็ถือว่าดวงดีนะครับครั้งที่แปดสิบก็ได้มานะไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับก็ชิ้นแรกมาแล้วนะครับผมในครั้งที่แปดสิบนะครับครั้งที่เก้าสิบก็กดไปเลย ออกไหมออกไหมออกติดๆกันเลยเปล่าโอ้โหไม่ออกว่ะกดไปเรื่อยๆครับผมกดแบบชิวๆนะฮะกดชิวๆสไตล์ NT Channel นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะโอ้ได้อีกแล้วทุกคนโอ้โหได้สองชิ้นแล้วครับผมครั้งที่หนึ่งร้อยสิบนะครับผมได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็ถือว่าดวงดีนะครับสีทองออกรอบที่หนึ่งร้อยสิบนะครับก็ถือว่าเราดวงยังไหวอยู่วันนี้ถือว่าเราดวงได้อยู่ครับทุกคนเพราะว่าสุ่มเซิร์ฟไทยนี่หนึ่งร้อยได้แค่ชิ้นเดียวเองนะฮะ ไปกดอย่างต่อเนื่องไปเลย กดอย่างต่อเนื่องไปเลยไปโอ้โหไม่ออกเลยว่ะ ไม่ออกเลยว่ะไม่ออกเลยว่ะไม่ออกเลยว่ะปั๊บปั๊บปั๊บอื้อหือไม่เงียบกริบจริงๆเงียบกริบจริงๆ เงียบกริบจริงๆปับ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 โอ้โห กดไปแล้วผมจะได้ไม่เสียเวลาเสียเวลามากมายนะครับผมกดแบบคลิกรัวๆ คลิกรัวๆคลิกรัวๆแล้วเราก็ได้ที่อัพดาวมาเยอะมากๆนะครับทัพทีมอัพดาวเนี่ยผมบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะฮะก็เดี๋ยวอัพตัวละครที่เราใช้ในอนาคตละกันเนาะเพราะตอนนี้ยังไม่มีตัวละครที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับไป กดไปรัวๆครับผมภาวนาสีทองออกมาอีกลูก หรือไม่ก็ขอที่อัพ speed ละกันนะอัพ speed ก็คืออันนี้ครับทุกคนนี่ครับทุกคนสามอย่างนี้นะครับคือที่อัพ speed นะฮะนี่ครับผมสามอันนี้เลยนะก็พอไนท์ได้สามอันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอัพ speed ต่อเลยนะครับเพราะว่าทำคลิปนี้มาเพื่อมาสุ่มนะครับแล้วก็มาดัน speed ให้กับทีมเราเองด้วยนะครับประมาณนั้นเลย ไปกดไปเรื่อยๆครับผมกดไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายกดไปรัวๆกดไป ปับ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 ได้ที่อัพ speed อยู่ครับแต่ก็ขอสีทองหน่อยลูกเพราะตอนนี้ได้แค่สองชิ้นเองครับต่อไปขอชิ้นที่สามหน่อยได้ไหมล่ะถ้าชิ้นที่สามก็ถือว่าสมดุลนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ชิ้นที่สามก็ถือว่าเกลืออยู่ ไปโอเคได้คัมภีร์มาอยู่ครับทุกคนก็ถือว่าได้อยู่นะได้คัมภีร์มาอยู่ครับผมก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้โซนะครับแต่ได้คัมภีร์มาแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าแก้ขัดได้อยู่ กดมากดไปอีกโอ้โหไม่ออกเลยว่ะทุกคนผมรู้สึกว่ามันเงียบๆแล้วนะรู้สึกมันเริ่มเงียบๆแล้วนะโอ้โหไม่ออกเลยว่ะทุกคนไปต่อเลยครับผมกดแบบชิวๆไป ปะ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  ปะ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  ไป ตึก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 โอ้โหออกมาแล้วเมื่อกี้สีทองออกมาแล้วครับผมชิ้นที่สามนะครับซึ่งเราได้ ถือว่าได้ตรง rate แล้วโอเคแล้วก็ชิวๆแล้วครับทุกคนเพราะว่าชิวๆนะฮะก็ได้ครั้งที่สองร้อยเจ็ดสิบพอดีนะฮะประมาณนั้นสองร้อยเจ็ดสิบ หรือหนึ่งร้อยแปดสิบแหละโอเคถือว่าได้สามโซพอดีนะครับแล้วก็ได้ของแถมอัพ speed มาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ speed เราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ขอมาอนุญาตดัน speed นิดนึงละกันนะครับเพื่อให้ทีมเรานะครับได้ speed ได้แบบถูกใจหน่อยละกันนะครับนี่ครับผมเทียบ speed ก็ถือว่าได้น้อยเหมือนกันนะถือว่าได้ไม่เยอะเลยครับถือว่าได้น้อยอยู่นะครับก็ถือว่าเกลือๆอยู่นะกันเนาะสำหรับที่อัพ speed ของเรานะครับ ก็ถือว่าไม่ตรง rate ของเราที่เราต้องการไว้นะฮะโอ้โหมีใครที่แบบว่าสุ่มสามร้อยแล้วได้ได้เกลือแบบผมไหมเนี่ยแบบว่าได้ speed แค่นี้เองอะ ดูดิทุกคนเพิ่มมาแค่นิดเดียวเองอะโอ้โห คลิปก็มีประมาณนี้แหละครับผมมาสบายสมองแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะไม่ได้มาเล่น arena ให้ดูแล้วก็ไม่ได้บอกความรู้มากมายนะครับผมก็มาสุ่มให้ดูนะครับกาชาเกลือๆนะครับก็ไม่รู้ว่าเบาสมองจริงหรือเปล่านะครับก็ได้โซมาแค่สามอันเองนะฮะแล้วก็ได้คัมภีร์มาหนึ่งเล่มโอ้โหแล้วก็ได้นี่มาอีกได้ speed มาอย่างน้อยเลยทุกคนที่ speed ได้มานิดเดียวเอง ถือว่าผมว่าก็ถือว่าเกลืออยู่นะสามร้อยชิ้นเนี่ยโอเคครับผม ถ้าชอบใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและกด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับคลิปหน้าไปเลยก็อย่าลืมกดตามนะบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.